เอาถอเอาถอ สวัสดีครับพี่น้อง ผมปตันพลพลเชียวครับ morning morning อิหยังอีก ม้วนเข็มขัด ครับเลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้วครับพี่น้อง เสาร์นี้นะครับ อรุณสวัสดิ์พี่น้อง
อย่ามาแกล้งเขาสิ
ว่าสวัสดีครับ
ถ้ามาบอกก็ตัวละตันเขาเขียนโต
ครับ เอาเป็นอย่างที่มาเครียดอย่างให้ผม
แกล้งแต่เฮาแด้ของน่ะ
หลุดสิบครับหลุดสิบ
ไปไปถ่ายคลิปผู้พันในไทยน่ะนะ
อันไหน
หาถ่ายคลิปสนุกผู้พันในไทย
นี่แหละ ว่าท่านได้ทายอยู่ หกคลิปเองเมื่อวาน หัวแต่หกคลิปหนึ่ง ดีแล้วผมเก็บของไว้หมดแล้วนะครับพี่น้องครับ
ก็ได้ครึ่งคลิปหนึ่งพี่น้องครับ
โอ้ย ประหยัดนะครับ
เอาเอาอะไรนะ
ฮะ
ได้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 
ไดนาโม
ขน ไปเบิดแล้วทุกคน
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพักไว้จะเข้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งครับ ครับพี่น้องแล้วเฮากะเก็บของแล้วๆเฮาสิมาซื้อ วันนี้มีพุ่มพวง
ปลาทูสีมันได้ทอดเนาะ
มีอย่างนี้เนาะ
กูมี
กูว่าบ่
กูมี
ไส้กรอกก็มีด้วยครับเนี่ย
มันหมอมันกับข้านไหมเมย์
เบิ่งนอกเพิ่น
ใส่กรอกสิบ่ได้ทอดคือเก่าบ่ว่า เขาบ่กินอยู่แต่ว่ามัน
กิน
ไส้กรอกแซ่บ บ่ได้คั่วเก็บเนี่ย
ใครมึงเอาซื้อใส่เกาะมึงซื้อใส่ลากลงน้ำมาดีกว่าบ่มี ซื้อไปมากินเลย ราคาจักบาทร้อย
เท่าใดก็สามบาทบ่ นั่นลูก สิบบาท
ไปเบิ่งนี่ขอขออนุญาตด้วยครับ
ครับผม
นี่
โอ้ยังต้องขออนุญาต
กอยกอยมันบ่นี่
นั่นแม่นบ่มี
กอย
เออมัน มันมัน
บ่ อย่างอันนี้ถุงสิบบาทมันบ่ครับ
นั่นลูก
เอาเอา ปลาชัดน้อง ครับ ขอบคุณครับ เก้าบาทบ่ครับ ออกกองละสิบบาทเก้าบาทถึงแล้วถึงต้องแล้ว ลูกพี่ผมแล้วไว้เนาะลูกพี่ อ่าคือได้กล้วยดิบแท้ เฮ้ยลูกพี่จะไปใส่ ลูกพี่จะไปใส่แล้วลูกพี่เจ้า
จะได้ตามหากันอีกแล้วนี่แล่นไปใส่มาแล้วหวังหนึงแล่น
<laughs> ว่าหันอยู่กับไผอยู่
เดี๋ยวเด้อ
ว่าหันยังอยู่กับไผอยู่เลย เบื้องหน้าผมนะครับพี่น้องครับยามเช้าๆโอ้ เบื้องหน้ากัน พี่ขวัญ อะไร ได้ยินข่าวว่าโพสต์ถึงน้องโพสต์อะไรไหนมาสิ
มันสิมีอยู่ผู้หนึ่งดอกจาก
อ่า เป็นยังไง
เป็นยังไงหลาวสันนิ้วโป้นี่แม่เน็กข้อเขาไหมยัง
เอาเช็ค
จนมาดัง
ชัก
นี่บ่
ชักตายตายรีบอ
เสียวตายอีหลีซะด้วย
นี่คือ
นี่ส่งบทส่งบาทให้กันคักเนาะ
มันเป็น
เดี๋ยวนี้เป็นหมอลำหรือเป็นฆาตกรเดี๋ยวนี้
โอ้ย ผมบอก
เออ
ผมเป็นจิตรกร
ว้ายมันก็สมบทสมบัติเกินจริงแท้
นี่ครับ
อ่ะบ๊ายบายพี่ตันก่อน
เขามาลา
บายเจอกันเย็นนี้ครับเจอกันครับเย็นนี้ไปไหนนี่แวะบ้านไหมนี่
ไป นอนศรีสะเกษไปซักสุดมันสม
ก็นั่นแหละ
สุดมันสม
บ้านพี่อยู่ไส
ศรีสะเกษครับ
ว่าบ้านหนูอยู่อุดรใช่ไหม
บ้านเพิ่นบ้านย่ามันอยู่
อ๋อบ้านเพิ่นอยู่อุดร
พี่ขวัญอยู่ไหน
บ้านอยู่อุดรครับ
ไปต่อเฮา
เอาไม่บ้านพี่ขวัญอยู่ไหนนะ
ฮะ
อยู่ไหนพี่ขวัญ
อยู่อุดร
อยู่ไหน
น้องขวัญ
เออครับ
ร้องให้พี่ฟังหน่อยพี่ชอบมากจริงหนึ่งสองสาม
ทางไหน
หนุ่มลงไม้หนึ่งสองสาม
หนุ่มโรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถหนาขึ้นดำเหงื่อเลยหยด
โอ้
ลูกค้า
แดกดันแล้วเนี่ย
แอบรักสาวไว้โรงไม้มัน
เบื่อ
ตอนพักเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้
พี่น้องคะไปห้องก็บ่คือเล่าอีหลีแต่เราห้องบ่แรงหนูแบบติดใจมากกับเสียงการร้องเพลงนี้ เพลงนี้เท่านั้นต้องเป็นน้องขวัญ
ไปดอกที่ถือเบี้ยขนม
นั่น
สวัสดีครับ
ซื้อเบี้ยขนม
เดี๋ยวเขาจะเดินทางก่อนพี่อาแอม
อะไรนั่นลาดลาดลาด
ปิตราช
เออปีตราชนะคะ
เจอกันเย็นนี้ครับพี่ขวัญครับสวัสดีครับ
เจอกันอยู่
ใช่เขาตัวนี้พอดีอยู่ใช่
คุณเยอะทั้งคุณ
ใช่ใช่
ไอ้ที่หูสั่น
ไอ้ไปเช็คมาถูไทยหาไอ้เหี้ยบอลเดี๋ยว ไอ้ก็เลยไป รีบไปรีบไปรีบไปรีบหาหม่องเจ้าของจะได้ไปพอดตอนเจ็ดหน้ากล้องพอดี
มันเปิดของว่า
พี่น้องเอ้ย
แคปหน้าจอส่งไปหา
โอ้เขียนบอกตาดำคนเมื่อคืน เป็นไงครับแค่แน่แล้วบ่เออ เมื่อคืนได้ขึ้นบ่บ่ได้ขึ้นแล้วเนาะโอ้ย
ไอจนเจ็บ
เอายาอยู่บ่เอายาบ่
ไปหาซื้อมันบ่มีบ้านคนแหม่ร้านค้าก็บ่มีอยู่นี่
มีมีพาราแกเอาพาราก่อนไหม
อะไรแม่มีอยู่ ก็สิไปหาซื้อยาท้องเสีย
ครับ
ท้องเสีย
ต้องเสียด้วยบ่
เวียนหัวอาเจียน อันไข้อยู่นี่เบิร์ดนี่
โอ้ สู้ๆครับ
เป็นอีหยังก็เป็นจังซี่หนูล้ำมาตลอดบ่เคยเป็นจังซี่เลย
เป็นหยังเป็นหยัง
มันเกี่ยวกับอะไรเรากินอะไรหรือเปล่าผิดอะไรหรือเปล่า
หักทั้งท้องเสียอยู่นี่
มีข้อที่ค่ะ
อาการในไทยว่าเป็นอาหารเป็นพิษอยู่นะ
ครับ
แห้งนะคะ
มาล้ำบ่เคยเป็น
ครับ
นี่ล่ะ
นี่เพิ่งมาเป็นใช่ไหม
ไปพิษผู้พิษผีแนวใดดอก
ว่าหายไปๆครับครับเจอกันเย็นนี้ครับ
มันให้กูขับรถมาว่า
ผู้ใดอ่ะ
รถมันนะ
เออ
บ่มีอีหยังเลย
ไม่คืออย่าง
เขาเลยบอกเขาบ่มี
อุ้ย รถผู้ใดพ่อ
รถอ่า ประกันก็มีโอ้มึงไปจะได้เอก ไปแบบ ค่อยๆเอามันวะ
อุ้ย
ไม่คอย
ของพี่เอกบอกไปกับพี่เอกบอกครับ
แบบตูดๆไปแบบ
ก็ได้ยินวางสั่นละไอ้เข็มบอกกูฟังอยู่
เออ ค่อยๆเอา
ค่อยๆไปเอา
ขึ้นรถพิษเลยนะกว่า
<laughs>
อ้าวพี่ พี่
ต้องง่ายเลยไม่อยากรู้อีก
ว่าห้างนี่งามเลยเนาะ งาม
ไอ้ไอ้หนูบอกทุกวันนี้หนูไม่สนแล้วมันจะยื้อหรืออะไรก็ช่างเรียวๆเลย บ่มีเวลามาแต่งมาตัดคลิปดอก
เออ
อีหลี
ไปเฮาไอ้
น้องน้องบักหลานเนาะมึงหามึงงานหนองนี่แหละ
โอ้ยคนรอไหนรออยู่แล้วล่ะ คนสิรอ
กลับบ้านไกลบ้าง
ฮะ
เอาเอาถือช่วยพี่หน่อย
โอ้ก็ มาบอกได้ก็ว่าน้องบ่มีน้ำใจอีก
เอานี่ถือกระเป๋าแดงอันนี้มันหนักกว่า
ครับครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราหลังจากนี้สถานีต่อไปให้ออกไปหายังกินก่อนนะครับพี่น้องครับ แล้วก็
เราจะเดินทางไปที่
อ่า
รัตนบุรี
รัตนบุรีครับ จังหวัดรัตนบุรีโอ้ยสุรินทร์ สุรินทร์บุรี
สุรินทร์บุรีครับ
ไปเฮา
เดินทางกันต่อ
นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้สักก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่เนาะ
จำเดี๋ยวก่อนจะไหนฮะก็หนึ่งนาทีเดียวนึงไหม
อ้าวผมเร็วๆเนาะ
ผมเพิ่งกันเลยนาทีเดียวไหม
ไปนอนใจมึง
นอนบนรถครับ
บ้า
อ๋อ
มึงอยู่โรงดี
รัตนบุรีเลยครับ
เดี๋ยวตรงดิ่งไปเลยครับ
ไปเลยครับ
มึงนอนเลยนอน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 
นอนใส่อีก
ไปรับมึงไปรับมึงพี่เอกว่าท่านเห็นผู้สาวกางเกงกระโปรงแดงบ่ได้ได้เบิ่นนี่
นี่
บ่ได้กระโปรงแดงบ่ได้เด้ของผมของผมรถ
เช้าเช้าเช้าร้านเราเลิกงานมาเบิ่งมาล่ำต่อคืออะไร โอเคครับเดี๋ยวพอเจอกันครับเย็นนี้ครับ นี่ชีปาด
นักข่าวครับ
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแรงคองคำค่ะ
ครับผม
วันนี้ดิฉันมาเจอกับบุคคลปริศนา
ไปเนาะบัตรเนาะ
เขามีหน้าตาเหมือน
อืม
เอ่อ
ปริศนานี่
ชายชะกัน
ใช่เจอกัน
จะว่าไอ้เห็นผมยังยากวางถึง ยัง
ป้าไปกิน
เออนี่บอดีบอก
ไปอีกแล้ว ไม่ตอนนี้แกแกต้มไหมนั้น มะระ
กุญแจอยู่ไหนกุญแจมา
สอดใส่
มะระสอดใส่ไปมะระบ่เป็นหนูโทรหาไอ้ไอ้คือบ่ไปนั่นไอ้บ่รับ
มีเรื่องแล้ว
หลับเมื่อวานหลับบนทาง
มีเรื่องกัน
ไม่เมื่อวานหลับสุดทางจริงๆพี่แอมเมื่อวานหลับสุดทางนี่เมื่อวานหลับสุดทางจริงเลย
หมดเลยพี่ไปไป
อ่า
นะไป
อย่างอีก
ไปกินมะระ
โอ้
โอ้ยบอกกินแล้วน้องมาละ
ชวนกันกินมะระวันนี้ไหม
ก๋วยจับ
มันชวนกินได้อื่นแค่แน่เนาะชวนกินมะระวันนี้ไหมโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้สักก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ